สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ Carbonation Cap เพื่อทำให้เครื่องดื่มซ่าได้แบบง่ายๆนะครับ Carbonation Cap สามารถหมุนเข้าไปแทนที่ฝาของน้ำอัดลมได้พอดี และสามารถอัดก๊าซ ซี โอ ทู เข้าไป แล้วก็ทำให้น้ำในขวดน้ำอัดลมนั้นกลายเป็นน้ำโซดาได้อย่างรวดเร็ว มาดูอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างที่เราใช้ในวันนี้นะครับ สายยางซิลิโคนขนาด สามทับสิบหก นิ้ว ความยาวประมาณ สามสิบห้า เซนนะครับ Carbonation Cap แบบบาร์บหรือแบบที่มีหางปลาแบบนี้นะครับ บอลล็อกสำหรับเครื่องดื่มพร้อมหัวกดพลาสติก หนึ่ง ชุด ขวดน้ำอัดลมยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ หนึ่ง ขวด ในนั้นก็บรรจุน้ำเย็นให้เรียบร้อยนะครับ สตาร์แซนที่ผสมตามสัดส่วนเรียบร้อยแล้ว เอาไว้สำหรับฆ่าเชื้ออุปกรณ์นะครับ ถัง ซี โอ ทู Regulator สายพร้อมบอลล็อก หนึ่ง ชุดนะครับ วันนี้เราเลือกใช้ Regulator แบบบาร์บใช้ร่วมกับสาย พี วี ซี นะครับ เพราะเวลาเราใช้งานจะมีความสะดวกและมีความคล่องตัวมากกว่านะครับ เริ่มขั้นตอนการทำน้ำเปล่า ให้เป็นโซดาโดย Carbonation Cap กันเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับนำสายซิลิโคนขนาด สามทับสิบหก ที่เราเตรียมไว้ เสียบเข้ากับหางปลาของ Carbonation Cap ก่อนเสียบก็ให้ฉีดพ่นด้วย Star San เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อก่อนนะครับ แต่อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยผมได้แช่และฉีด Star San เอาไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาฉีดซ้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็นำ Carbonation Cap ที่เราเสียบสายยางซิลิโคนแล้ว เข้าไปหมุนแทนที่ฝาของขวดน้ำอัดลม ซึ่งในนี้มีน้ำเย็นที่เราบรรจุไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนเราปิดฝานะครับ ก็บีบขวดให้เหลือพื้นที่ว่างเปล่าน้อยที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับ เรานำบอลล็อกก๊าซซึ่งต่อกับ Regulator แล้วก็ถัง ซี โอ ทู มาต่อเข้าที่ Carbonation Cap ก่อนที่จะนำมาต่อก็ให้ฉีดพ่นด้วย Star San ก่อน แล้วก็เปิดถังก๊าซ แล้วก็ใช้แรงดันตามที่เราต้องการ หลังจากที่เรานำบอลล็อกก๊าซมาต่อเรียบร้อยแล้ว เปิดก๊าซแล้ว คราวนี้ก๊าซก็จะเข้าไปในขวดแล้ว พอก๊าซเข้าไปในขวดแล้วสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ คลาย Carbonation Cap ออก เพื่อให้อากาศ ออกมานะครับ ค่อยๆคคลายนะครับ เพื่อให้อากาศออกมาแล้วก็ปิด แล้วก็คลาย แล้วก็ปิด ให้มั่นใจว่าในพื้นที่ว่างในขวด ไม่มีอากาศอื่นนอกจาก ซี โอ ทู ที่เราอัดเข้าไปนะครับ เมื่อมั่นใจว่าในขวดไม่มีอากาศอื่นนอกจาก ซี โอ ทู แล้วก็ปิดให้สนิท เราจะช่วยเขย่าเพื่อทำให้ก๊าซ ซี โอ ทู เข้าไปผสมกับน้ำได้เร็วขึ้น โดยเราจะเขย่าอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ช่วงที่เราเขย่าให้สังเกตหน้าปัดของ Regulator ที่อยู่ตรงกลาง จะเห็นว่าเข็มของเขาจะมีการขยับ การขยับนี้จะขึ้นอยู่กับแรงที่เราเขย่านะครับ เมื่อเราเขย่าเข็มแสดงผลก็จะขยับไปเรื่อย นั่นคือก๊าซ ซี โอ ทู กำลังเข้าไปผสมกับเครื่องดื่ม ยิ่งเราเขย่าแรงมากขึ้น เข็มก็จะขยับเร็วขึ้นนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เราจะเขย่าจนเข็มไม่ขยับแล้วนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าในน้ำเนี้ยเป็นแรงดันเดียวกับที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการให้ความซ่ามากกว่านี้ เราก็สามารถปรับเพิ่มได้นะครับ แล้วก็เขย่าเพิ่มเมื่อเราเขย่าได้ที่แล้ว เข็มไม่ขยับแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ถอดบอลล็อกก๊าซออก เราก็นำบอลล็อกสำหรับเครื่องดื่มที่เราได้ติดก๊อกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนำมาต่อ ก่อนที่จะนำมาต่อก็ฉีดพ่นด้วยสตาร์แซน นะครับ เมื่อเราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า น้ำเปล่าที่เมื่อกี้เราอัด ซี โอ ทู เข้าไปแล้วเนี่ย ตอนนี้มีความซ่าแล้วหรือยังนะครับ เมื่อเราดูในแก้วเราจะเห็นความซ่าแล้วนะครับ นี่คือน้ำเปล่าที่อัด ซี โอ ทู เข้าไปโดยตรง และก็ช่วยเขย่าเป็นเวลา สอง นาทีนะครับ เมื่อชิมแล้วรสชาติก็ซ่าบาดคอทีเดียวนะครับ ถ้าใครที่ต้องการทำเครื่องดื่มโซดาไว้สำหรับดื่มเองที่บ้านนะครับ และต้องการให้ความซ่าเนี่ยอยู่จนถึงก้นขวดก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เวลาหลังจากที่อัดซ่าเรียบร้อยแล้ว กดเครื่องดื่มออกมาแล้วนะครับ เราก็แค่อัด ซี โอ ทู ในแรงดันที่เราใช้อยู่เมื่อสักครู่นี้ อัดเข้าไปนะครับ จะอัดเข้าไปแล้วก็ทิ้งเอาไว้แล้วดื่มต่อได้เลย หรือจะอัดเข้าไปแล้วช่วยเขย่าเพิ่มก็ได้ทั้งสองแบบ นะครับ ก็จะทำให้เครื่องดื่มซ่าคงที่ ง่ายๆไม่ยากสำหรับการทำน้ำโซดา หรือเครื่องดื่มโซดาไว้สำหรับดื่มเองที่บ้าน หรือจำหน่ายก็ไม่ได้ยากนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก๊าซ ซี โอ ทู ที่เราใช้ก็จะต้องเป็นก๊าซ ซี โอ ทู สำหรับเครื่องดื่มและอาหารเท่านั้น ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ